สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องการเมืองบ้าง ในรายการของผมนั้นก็จะคุยทุกวงการ การเมืองกีฬา บันเทิง เรื่องทั่วๆไป เพื่อที่จะให้ ผู้ชมผู้ฟังได้ รับรู้เรื่องราวที่หลากหลาย สำหรับพวกเพื่อนๆที่ติดตาม ช่องของผมนั้น ก็ไม่ต้องไปดูช่องอื่นหรอกครับ ผมจะมีคลิปเหตุการณ์ซึ่งเป็นเรื่องราวปัจจุบันนี่แหละ ทุกคลิป ดูของผมทีเดียวจบ ครับ แล้วก็จะได้รู้ในหลายๆเรื่องด้วย บางคนก็ชอบบันเทิงก็จะดูแต่บันเทิง ชอบกีฬาก็จะดูแต่กีฬา ชอบการเมืองก็จะดูแต่การเมือง แต่จริงแล้วทุกเรื่องมันก็เป็นเรื่องราวเดียวกันทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ท่านที่เข้ามาชมในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องการเมืองแล้วก็มาคุยเรื่องพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เก่าแก่มาก ที่ยังเหลืออยู่พรรคเดียว ที่มีอายุยืนยาวที่สุดเพราะยังไม่เคยโดนยุบพรรคเลย แต่ตอนนี้ก็มีสสน้อยหน่อย เป็นพรรค ขนาดกลางลงมาถึงขนาดเล็ก แต่ก็ได้เป็นรัฐบาล จะมาคุยถึงคุณนิพนธ์บุญญามณีครับ ที่คุยถึงก็เพราะว่าท่านเพิ่งลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้แหละครับ ลาออกไปแล้ว การเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือรัฐมนตรีว่าการ เดี๋ยวเล่าให้คนที่ไม่รู้เรื่องการเมืองฟังสักนิดหนึ่ง คือแต่ละกระทรวงนะครับก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กระทรวงเกษตรกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงนู่นนี่นั่น แล้วถ้ากระทรวงใหญ่ก็จะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงใหญ่ก็มี 3-4 คน รัฐมนตรีช่วยว่าการสมมุติว่าอย่างคุณนิพนธ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีก็คือพลเอก อนุพงศ์ ดูแลทั้งกระทรวง แล้วก็จะมีกรมโน้นกรมนี้กรมนั้นเยอะแยะมากมายไปหมด ก็มีรัฐมนตรีช่วย รัฐมนตรีว่าการก็จะแบ่งกันไปว่าคุณไปดูกรมนั้นนะคนหนึ่งก็จะ 2-3 กรมก็แบ่งเฉลี่ยกันไป ก็เป็นกรมที่เป็นเกรด B หน่อยส่วนเกรด A รัฐมนตรีก็จะไว้ดูแลเอง นะ คนเป็นรัฐมนตรีช่วยถ้าดูแล3กรม ก็จะใหญ่ที่สุดใน3กรมนั้นรัฐมนตรีว่าการจะไม่มาแตะต้องไม่มายุ่งข้องเกี่ยวด้วย ในการ ตำแหน่งต่างๆรัฐมนตรีช่วยจะเป็นคนดูแลทั้งหมด การเป็นรัฐมนตรีนี้ใหญ่มากแม้จะเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ตาม เวลาจะไปไหนก็จะมีแถวรับ นะไปจังหวัดไหน ก็จะมี ปลัดกระทรวง ถ้าไปในจังหวัดนั้นด้วยหรืออธิบดี ผู้ว่านี่ต้องมาต้อนรับอยู่แล้ว แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่อยู่ในกรมที่รัฐมนตรีก็ดูแล เข้าแถวยาวเหยียดเลยผมไปรับ มาหลายคณะแล้ว ผมก็ไปยืนเข้าแถวแต่ผมก็ได้รับเกียรตินะ บางทีได้ยืนคนที่สองคนที่สาม มีปลัดกระทรวง มีแต่ผู้ว่าไม่ได้มาเข้าแถวเพราะผู้ว่าจะไปรับที่สนามบิน ปลัดกระทรวงอธิบดีแล้วก็ผมนะ แต่ผบ.ตำรวจอะไรเงี้ยผมก็ได้รับเกียรติอย่างสูงจริงๆ ท่าน ลาออกก็ถือว่า โคตรเจ๋งเลย เอามาดูประวัติท่านนิดนึง ท่านก็ จบโรงเรียนวัดนะโรงเรียนวัดนาทับอยู่ที่จังหวัดสงขลา แล้วก็เตรียมอุดม โรงเรียนมหาวชิราวุธ สงขลาปริญญาตรีนิติศาสตร์รามคำแหง เนติบัณฑิตไทย ปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์จากนิด้าแล้วก็เศรษฐศาสตร์จากรามคำแหง โอ้เรียนเจ๋งมากเลย เป็นปริญญาตรี1ใบ ปริญญาโท2ใบเนติบัณฑิต1ใบ ครับ ภรรยาท่านคือคุณกัญญาเป็นปลัดเทศบาลนครสงขลา สุดยอด สุดยอดมากๆท่านมาจากสจนะเป็นสมาชิกสภาจังหวัด2สมัย แล้วก็มาเป็นประธานสภาจังหวัดสงขลา แล้วก็เข้าไป ทำงานการเมืองเป็นสส สงขลา ในนามพรรคประชาธิปัตย์แกอยู่ประชาธิปัตย์มาตลอดแล้วก็เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์บ้างอะไรบ้างรวมกันแล้วก็5สมัยด้วยกัน ท่านโดนกรณีอะไรรู้ป่ะ ไม่ใช่5สมัยดิรวมแล้ว8สมัยด้วยกัน แล้วก็ตำแหน่งทางการเมืองก็ได้เป็นเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมเป็นรองเลขานายก สมัยเสนันสมัยคุณบัญญัติ แล้วก็ลาออกจากการเป็นสสเมื่อเดือนพฤษภาคม 2500 56 ไปลงนายกอบจ.สงขลาแล้วก็ได้ชนะการเลือกตั้ง เป็นนายกอบจ.สงขลาเนี่ยเหตุเกิดเพราะเรื่องเป็นนายกอบจ.สงขลานี่แหละ แล้วก็ลาออกจากนายกอบจ.อีก มารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย ยุคนี้ยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ย ปรากฏว่าปปช.ฟ้องศาลแล้วก็ขอให้ยุติหน้าที่คดีเก่าตอนเป็นนายกสงขลาปปช.ก็นัดวันนี้นัดคุณนิพนธ์ไป เพื่อจะนำตัวส่งฟ้องศาลคดี ทุจริตและประพฤติมิชอบ กลางที่ปปช.ฟ้องเมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ในฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ กรณีไม่เบิกจ่าย ค่าซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์แก่บริษัทพลวิทย์ผู้ชนะการประมูลพร้อมขอให้ศาลมีคำสั่งให้นายนิพนธ์คุณนิพนธ์เนี่ยยุติหน้าที่ เรื่องของเรื่องก็เกิดตั้งแต่ 18 สิงหาปปช.นำตัวฟ้องศาล แต่นายนิพนธ์คุณนิพนธ์ก็มอบหมายคุณสวัสดิ์คุณวสันต์ ทนายความไปแทน โดยแจ้งว่าติดภารกิจแล้วก็เลื่อนมา 22 กันยายน แต่ปปช.กำหนดฟ้องวันที่ 5 กันยายน ให้ไปรายงานตัวต่อศาล แล้วก็ไปรายงานตัวพร้อมสู้คดี จากไม่อนุมัติ เงินจ่ายค่าซ่อม บำรุงอเนกประสงค์ให้แก่บริษัทพลวิทย์ เนื่องจากสอว่ามีการหัวประมูล ต่อมาอบจ.สงขลาตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีการหัวประมูลจริง มีการแจ้งความดำเนินและศาลอาญาคดีทุจริตมิชอบภาค 9ได้ออกหมายจับผู้บริหารบริษัทพลวิทย์ และผู้เกี่ยวข้องแต่ ผู้บริหารบริษัทพลวิทย์หนีไปต่างประเทศแล้ว นายวสันต์อดีตประธาน ศาลรัฐธรรมนูญวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นทนายความต่อสู้คดีให้กับนายนิพนธ์ นะ เพราะว่าสัญญาที่เกิดขึ้นจากการหัวประมูลศาลฎีกาเคยวางบรรทัดฐานว่า สัญญานั้นเป็นโมฆะเพราะขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน ถ้านายกอบจ.สั่งเงินจ่ายเงินไปตามสัญญาที่เป็นโมฆะถือว่าผิดสัญญาที่เป็นโมฆะคู่กรณีต้องกลับคืนสู่หน้าเดิมกรณีไม่จ่ายเงิน ให้แต่บอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งพวกหัวประมูล ก็คืองานเนี่ยถ้าคุณนิพนธ์จ่ายเงินก็โดนคดี ไม่จ่ายเงินก็โดนคดี ก็โดนทั้งครึ่งทั้งร่อง แต่กรณีที่อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นทนายความให้เองมัน ก็ถือว่ามันมีน้ำหนักนะ ท่านคงดูแล้วชนะแน่ตอนนี้ก็เป็นฝ่ายคุณนิพนธ์กับปปช.ก็จะรู้กันไปแต่ที่ผม ชื่นชมก็คือท่านลาออก จะเป็นเพราะว่าลาออกก่อนควรที่จะโดน ศาลสั่งยุติ หน้าที่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ แต่จริงก็ไม่จำเป็นต้องลาออกก็ได้ก็รอลุ้นถ้าศาลไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังทำได้ต่อ การลาออกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ก็ดีกว่าให้ยุติการปฏิบัติงาน แต่ ถ้าเกิดศาลไม่สั่งอ่ะท่านก็จะอยู่ได้จนจบสมัยนี่แหละ เพราะคดีความก็โอ้โหเป็นปี2ปี3ปีก็จะเสร็จสิ้น นะครับ ยังไงก็ต้องชื่นชมนะครับเพราะ ประชาธิปัตย์ก็มักจะเป็นแบบนี้เวลามีปัญหาอะไรก็จะลาออกนี่ก็เป็นส่วนดีเป็นวัฒนธรรมที่ดี ของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ควรขอให้เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆผมว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นแต้มต่อของพรรคประชาธิปัตย์ นะ หรือก็อยากจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องนี้มาวักมาคุยการเมืองบ้างเดี๋ยวก็กลับไปคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้บ้าง ก็จะได้อรรถรสในการรับชมกับคลิปของผมในรายการกริชชีวิตกลับด้าน วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเข้ามาดูในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะนำคลิปดีๆมานำเสนอ ให้พรรคพวกเพื่อนฝูงได้ชมได้ฟังกัน3คลิป4คลิป5คลิปต่อ1วัน นะครับ เพราะว่าในการทำเป็นยูทูบเบอร์นั้น ผมมีความสุขมากๆหลังจากที่ทำงาน108,900มา จนมาถึง อายุปูนนี้ ก็ต้องขอบคุณ ทุกคนที่สนับสนุนให้มาเป็นยูทูบเบอร์ สำหรับท่านที่สายมูเตลูนะครับก็เข้ามา บริจาคเงิน 1,000 บาท จะมีชื่อนามสกุลติดที่ฐานขององค์ปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมาซึ่ง สร้างขึ้นขนาดเล็กกว่าคนจริง หน่อยหนึ่ง จะตั้งอยู่ที่วัดราชบูรณพิษณุโลกหันหน้าสู่แม่น้ำน่านข้างเจดีย์พันปี inbox เข้ามาพูดคุยกันใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยและก็ Facebook กฤษพลเดชวิสัยวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงจริงๆขอให้ ทุกท่านมีความสุขมากๆและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี